อยู่ในเรื่องของการรณรงค์เมาไม่ขับนะครับกลับบ้านอย่างปลอดภัยตอนนี้ครับทางกระทรวงคมนาคมนะฮะได้มีการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุเมาไม่ขับโดยมูลนิธิเมาไม่ขับครับมีการเข้มงวดนะฮะกวดขันผู้ขับขี่ต้องปลอดจากแอลกอฮอล์ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้อย่างปลอดภัยครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ปีใหม่ปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับซึ่งจัดโดยมูลนิธิเมาไม่ขับการรถไฟแห่งประเทศไทยบริษัทขนส่งจำกัดสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและก็ภาคีเครือข่ายรณรงค์การลดอุบัติเหตุเมาไม่ขับภาครัฐภาคเอกชนครับโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้เปิดเผยนะครับว่ากระทรวงคมนาคมมีความห่วงใยต่อสถานการณ์อุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยมีวันหยุดต่อเนื่องถึง ห้า วันนะครับแล้วก็มีประชาชนเดินทางเป็นจำนวนมากทางกระทรวงคมนาคมจึงได้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอุบัติเหตุนะฮะอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนควบคู่ไปกับการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชน โดยจะเข้มงวดกวดขันผู้ขับขี่นะครับต้องปลอดจากแอลกอฮอล์ตรวจเข้มในเรื่องของการเมาแล้วขับการขับรถเร็วการโทรแล้วขับด้วยนะครับหากตรวจพบว่าพนักงานขับรถเนี่ยมีปริมาณแอลกอฮอล์ก็จะมีการลงโทษสถานหนักถึงขั้นไล่ออกนะฮะหรือว่าให้ออกหรือว่าตัดเงินเดือนหรือถึงกับพักงานไปเลย ผู้ขับขี่รถสาธารณะเป็นบุคคลที่ถือว่าต้องรับผิดชอบต่อชีวิตผู้อื่นเป็นจำนวนมากนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานในการขับขี่รถที่สูงกว่าผู้ขับขี่รถทั่วไป การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นเจตนาที่จะละเมิดกฎแห่งความปลอดภัยนะครับก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วฐานดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่และผิดกฎหมายขนส่งโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับนะครับ สองพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ
ทางด้านของเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับนะคะก็ได้เปิดเผยและก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องจัดการคนที่เมาแล้วขับอย่างจริงจังแล้วนะคะมูลนิธิเมาไม่ขับจึงได้ทำหนังสือไปยังอัยการสูงสุดเพื่อขอให้พิจารณากำหนดเป็นนโยบายคดีเมาแล้วขับชนคนเสียชีวิตขอให้อัยการทั่วประเทศผู้มีหน้าที่ฟ้องคดีเสนอขอให้ศาลริบรถผู้ที่เมาแล้วขับชนคนอื่นเสียชีวิตทุกกรณีคุณผู้ชม